เธอชื่อนกอะไรนี่ ฮะ นกอะไรเนี่ย นกพิราบเหรอ ไม่ยอมไปเลย เอาให้นอนอยู่หรอกให้ให้โชคนะ มาให้โชคยายนะ ให้โชคยายนะ ทำไมมานอนตรงนี้คะ หลงหมู่บ่นี่ ฮะ เพื่อนไปไหน
มันดื้อ
นกหลงฝูง ไม่มีที่นอนมานอนหลังคารถ
รถเก๋งคันยี่ห้อ
ไม่ยอมไปเลย เอาให้นอนอยู่หรอกให้ให้โชคนะ มาให้โชคยายนะ ให้โชคยายนะ
เนี่ยขี่เหรอ
อ้าว ขี้ใส่หลังคารถอีก ฮะ อ่านอนซะ
มา
ไม่ควรหรอก
พ่อ